มุดซ้ายมุดขวาเอ้ยเอ้ยโอ้โหว้าวว้าวว้าว เจอลายมุดแล้ว นี่โอ้โหเจอลายมุดแล้วเจอลายมุดแล้ว โอเคนะผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับผมอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ dewripperz นะครับผมก็ในวันนี้นะครับมาอยู่กันในเกม Assetto Corsa นะครับผมแล้วก็มาอยู่กันในเกม เอ่อในด่านชูติเกาะเลเวลนะครับก็ เป็นตัวที่มีไฟ เอ ไอ นะครับก็วันนี้เราจะมาขับเจ้า FK Wide Body นะครับก็เป็นตัว เอฟ เค เจ็ด นะครับเป็นตัวรถ track นะครับก็โอเคกับรับสคริปต์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมก็โอเค วันนี้ก็จะเป็น เอฟ เค นะเออโอเคไปละ ลุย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  โอเคนะผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ได้ทำการวางเครื่องใหม่นะครับก็จริงๆมันจะไม่ใช่เครื่องนี้นะครับตัว เอฟ เค เจ็ด ตัวนี้มันแข่ง ดับเบิลยู ดี ที ซี หรือ ดับเบิลยู ที อะไรสักอย่างอ่ะนะนะมันอยู่ในคลาสของรถขับหน้าที่มีพวก Alfa Romeo พวกอะไรพวกนั้นอ่ะ นะครับโอเค เดี๋ยวเราขับขึ้นไปกันดีกว่าเออแล้วนี่มันทำอะไรกันวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล test อยู่ทำอะไรกัน อยู่ทำอะไรกัน คือจริงๆมันเป็นรถ circuit แบบนั้นแหละครับแต่ว่าแค่เปลี่ยนเป็นสีขาวล้วนให้เหมือนรถบ้าน ให้เหมือนแบบทำ wide body นะแต่ว่าภายในก็ยังคงเป็น นั่นแหละครับ รถซิ่ง ไม่ใช่รถซิ่งกับรถ circuit โอเคนะครับเดี๋ยวเราปรับเวลากันก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับเวลาอยู่ไหนวะหามันนี่นี่นี่ท่านผู้ชม มีปรับเวลานะ ไปครับ กดยาวครับกดยาว เฮ้ยมันกินเลนมันกินเลน กินเลน ปาดหน้าซะหน่อย มุดซ้ายมุดขวาไปดิเออ ยังหดอะนังนัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เรามุดนะครับมุดมุด เย่เจ เสียอาการเสียอาการ เฮ้ยเฮ้ยมันจะห้าวเกินไปแล้วบางทีอะคนเราอะ วัดปะล่ะ วัดบ่อวัดบ่อ ปัดหน้าปัดหน้า ไปครับกดยาวปึ๊ดปาดปึ๊ดปาดสตาร์ทพุดพุด เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ กูขับอย่างมันนะท่านผู้ชม แบบนี้หลบไม่ได้นะชนกันกลางถนนเลยครับ โอ้ใจเย็นไอ้นุ่มไอ้นุ่ม โอเคนะครับเดี๋ยวเราขับ first person บ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่โอ้โหมันปัดน้ำฝนช้ามากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันปัดช้าขนาดนี้ผมขอเบาฝนหน่อยแล้วกันนะครับขับไม่ได้ขับไม่ได้ มันปัดไอ้นี่เกินไปหน่อย เอาสักนิดนิดหน่อยหน่อยพอครับสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอนะ ไม่งั้นมันจะขับยากอ่าสักเท่านี้พอแล้วกัน นี่อันนี้ขับได้อยู่ ที่ปัดน้ำฝนมันปัดช้า เฮ้ยโอ้โหโอ้ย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  ผมว่าขับยากอยู่ดีว่ะมันปัดช้าเกินอ่ะ คือยิ่งรถเราขับเร็วนะครับมันแบบ คือน้ำมันก็ปะทะกับเราไงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไงวะเนี่ย หมุนจนเมื่อยอ่ะ เราต้องเบาอีกหน่อยครับ ไปไป เดี๋ยวเราจะเป็น วัยรุ่นคานคานคานโจโซกุแล้วนะครับ ไป easy pass เหมือนเดิมนะ เฮ้ยอยู่ดีจะขึ้นขวามาไม่ได้นะไอ้หนุ่ม ไปครับไปครับ ฝนมิดครับ โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมมันขับยากนะเพราะว่าฝนมันหนามาก โอ้โหความเลย เอา <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขับ third person แล้วกันนะครับแล้วก็เปิดฝนสุดนะ โอเคบ๊ายบายเพื่อน นี่ปรับฝน คือถ้าที่ที่ปัดน้ำฝนขนาดไหนไม่เร็วนี่คือแบบหมดสิทธิ์ขับอะครับ ลงก่อน มองไม่เห็น โอ้เนี่ยรถสองเลนเลยท่านผู้ชม มุดไม่ได้ด้วยรูนี้รูเล็กไปครับ เบิ้ลก่อน โอ้รูเล็กเกินโอ้โหเปิดไฟไล่ดิ เนี่ยโอ้โหเกะกะ เออ <laughs> บีบแต่บีบแต่ เฮ้ยโอ้โห เกะกะว่ะ เอาเอาเอามันเล่นกันเองแล้วเอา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 ผมเกี่ยวอะไรอะ เอาเอาพี่ชายผมเกี่ยวอะไรพี่ชาย เฮ้ยพี่ชายพี่ชายรีบไปไหนโอ้โห เรา เอฟ เค เหมือนกันไม่ใช่เหรอ โอ้โห รีบจังเลยพี่ชาย อ่า อยากให้ผมขับรถอะไรมาเป็นแก๊งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับคอมเมนต์ด้วยนะ แบบว่าอยากให้วิ่งแบบนี้เป็นรถอะไรก็พูดเอ่อคอมเมนต์ได้นะ ถ้าคอนเทนต์แล้วน่าสนใจผมจะทำนะครับ เอ้ย อืม เบิร์นโชว์ไปหนึ่งทีรอบตัดรอบตัด โอเคเดี๋ยวเราต้องอยู่ซ้ายแล้วก็มุดขวา นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เบรกแทบไม่อยู่ เรามุดซ้ายครับ โอ้ โคตรเฟี้ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> บอทเนาะบอท เฮ้ยแล้วผมกลับรถไง เร็วรีบกลับรถเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนสอยไม่เอา ออกความไปหนึ่งครับ <laughs> โอเควิ่งขวา โอเคมุดไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จริงๆคันนี้เป็นเกียร์ paddle shift นะครับแต่ว่าผมแปลงมาแปลงไฟล์ แปลงเป็นเกียร์กระปุกนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไปแล้วครับ นี่ต้องกดอย่างนี้ดิน้องๆเออ มาผ่อนคันเร่งเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยรถอะไรอ่ะ โอเค คันนี้ผมยังไม่ได้เอาลงเซิร์ฟนะครับก็นะ คันนี้จะเป็นรถก๊อตลูมากเลยนะ มุดมุด ผมไม่ค่อยขับชอบขับภายในนะถ้าเป็นรถ circuit อ่ะ มันแบบดูภายในดิท่านผู้ชมดูดิ คือแบบภายในมันไม่ใช่รถบ้านอ่ะผมไม่ค่อยชอบขับภายใน ถ้าเป็นรถ circuit นะ เฮ้ยดึดดึด อืมมุดมุด มุดยับอะผมบอกเลย ชอบให้ขับแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์จริงๆนะเออ ขับโคตรมันอะ มุดขวามุดซ้ายอะดูดิโคตรมันอะ ยิ่งเปิดฝนด้วยนี่ยิ่งแบบขับเร้าใจนะครับเพราะว่ามันยาก เราต้องแบบมองดีๆอะว่ามันอยู่เลนขวาหรือเลนซ้ายอะไรอย่างเงี้ยเออ ขับพูดไป ขับไปพูดไปนี่สมาธิแตกนะโอ้ยเฮ้ยโอ้โห อย่ารีบดิฮัลโหล เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวตกแมปเฮ้ยหนุ่มใจเย็น เปิดไฟไล่ด้วย <laughs> เสียงแต่ Honda Wave ปะเนี่ย <laughs> เนี่ย เฮ้ย เกือบเกือบ ผมยังไม่ไอ ขับรถ circuit แบบนี้ไม่ค่อยจำเป็นว่าต้อง heel and toe มากนะครับเพราะว่ารถกำลังมันเหลือ โอเคนะครับเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆเลย อ่า กดยาวจริงว่ะ ยกก่อน โอ้โคตรมันนะผู้ชม มันจริง อยากให้ได้ลองสัมผัสว่ะ คือแบบ ขับสนุกมาก แนะนำให้อัพเป็น Content Manager ตัวเต็มเลยแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะ เออ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนวิธีอัพไว้แล้วกันนะครับก็ฝากติดตามไว้นะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่า น่าจะไม่รู้กัน เพราะตอนแรกผมเองก็ไม่รู้นะว่าทำไง อืมเออเออเออโอ้โหโอ้โหปึ๊บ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 สปึ๊บปึ๊บกึบโอ้โห ท่านผู้ชมมีรถชนอยู่ตรงโค้งเอาไงวะ <laughs> โอ้โห มันชนอยู่กลางโค้งอ่ะคือแบบหลบไม่ได้อ่ะ ข้างหน้าเหมือนอยู่สองเลนเลยดูไม่ออกอ่ะ นั่นไง <laughs> เฮ้ยอยากหมุนกลางอ่ะได้ปะวะไม่ได้ครับรูเล็กเกินเฮ้ยผมรู้จังหวะแล้ว น่า <laughs> ผู้ชำนาญเส้นเส้นทางนะครับ อ่า เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้แล้วบอทมันมันหนักกี่ตันวะเนี่ยแต่ผมชนยังไงก็ไม่แทบไม่ไปอ่ะ นี่คือบอทในฟอร์ซ่า โอ้ดู first person ดิท่านผู้ชม เนี่ยโอ้โหคือแบบไม่ต้องลุ้นอ่ะ คือมันมองไม่เห็นเลยอ่ะ คือรถต้องมาแบบอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะท่านผู้ชมเราถึงมองเห็นอ่ะ นี่อยู่เลนซ้ายข้างหน้าอยู่เลน ขวาปะวะ เออขวาครับ เกาะโค้งไว้ อันนี้อยู่โค้งโค้งในนะ ท่านผู้ชมต้องสงสัยนะทำไมผมใส่บอทมาแค่แบบสิบ สิบคันแต่ทำไมบอทมันยังแบบทั้งที่ผมแซงมาขึ้นมาหมดแล้วแต่มันยังไป spawn ข้างหน้าได้มันเป็นระบบ เอ ไอ ของ map นี้นะครับก็คือเราไม่ต้องใส่บอทมาเยอะนะ แต่บอทมันจะไปรีรี respawn ใหม่ข้างหน้าเราเองนะครับ คือแบบไม่ต้องใส่เยอะมากอ่ะ ก็ใส่ประมาณหนึ่งพอนะครับ หรือถ้าอยากรถติดแบบเมืองไทยก็ใส่ครบสี่สิบคันเลยก็ได้ครับ <laughs> แบบว่าขับในเกมเอ้ยขับชีวิตจริงยังรถติดแล้วยังขับในเกมยังต้องมารถติดอีกอะ <laughs> โอ้โห แล้วใครมาส่งอะไรต่างๆวะ <laughs> ผมมุดอย่างเดียวครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอเคโอ้ยโอเคครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันใหม่ อย่างแรกผมขอ ใครมันส่งอะไรหนาวะ เฮ้ยฝรั่งเหรอ yes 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 no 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 โอเคผมปิดไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน permission เฮ้ยมันปิดอะไรวะผมจำไม่ได้วะ mute ใช่ไหม mute for one hour แล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปซิ่งกันใหม่ โอเค ไปลุย โอเคนะผมก็ ใครชอบคลิปนี้ครับ <laughs> ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมก็ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับติดตามผมด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แล้วนะก็ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย แล้วผมจะมุดยาวเหมือนเดิมดูดูดูตอนแรกติดเบาะใช่ไหม โอ้โหโอ้โห โคตรแรง กระชากติดเบาะหลังติดเบาะหลังติดเบาะ <laughs> นี่ฮะถ้าขับแบบตำนาน มุดซ้ายมุดขวาเอ้ยเอ้ยโอ้โหว้าวว้าวว้าว เจอลายมุดแล้ว นี่โอ้โหเจอลายมุดแล้วเจอลายมุดแล้ว คือถ้าไม่มีไอ้ฝนน่ะมันจะไม่ยากหรอกครับ ขับโคตรมัน วู้ฮู้ เบรกก่อนเบรกก่อนโค้งโค้ง ฝั่งไหนวะเนี่ย โอเคครับ เอ้ยโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ท่านผู้ชมขับโคตรมันดูดิ มุดซ้ายมุดขวาเหมือนขับรถจริงๆเลย แต่คือแบบมาซิ่งในเกมคือแบบไม่เดือดร้อนใคร นะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละของจริงมันขับสนุกกว่านะครับ มันแบบเร้าใจกว่า แต่เอาจริงๆไหมถ้าสมมุติเราเงินถึงพอทำเซตแบบพี่อ้ำเลโซนอ่ะคือแบบชุดพวงมาลัยเขาทั้งหมดมีบอสันเป็นล้านนะครับคือในอย่างนั้นอ่ะคือแบบได้ feel แบบสมจริงเลย แต่คือแบบมันแพงต้องบอสันอ่ะเหมือนแบบพี่คิวเอคอร์อ่ะแต่ของ ของพี่อ้ำเลโซนจะแพงกว่าอีกนะครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย คือแบบ รถคันนี้มันขับสนุกมากด้วยท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอเคมีเท่านี้แหละจวบจวบ